ปะนะครับตำบลจอมพระอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ครับผม พื้นที่ติดเขตตัวอำเภอจอมพระเลยนะครับผมเส้นสุรินทร์จอมพระ ถนนปัทมานนท์นะครับผมมาจากสุรินทร์กมที่ 24 ครับมาถึงก่อนถึงจอมพระจะมีปั๊มปตทขวามือครับผมเลยจากปั๊มปตทขวามือ 50 เมตร จะเจอสี่แยกนะครับเลี้ยวขวามาเลยครับเข้ามาอีก 2 กิโลครับถึงบ้านปะครับ ไม้ตรงหมู่บ้านนะครับบ้านตรงนี้จะมีหลายปะครับผม บ้านปะแรกก็จะเป็น ปะตะเมาะนะฮะสวายปะนะครับตรงข้ามบ้านบึงครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปะนะฮะ ปะตัวแรกก็จะเป็นพูดภาษาเขมรครับเขตตำบลตั้งใจอำเภอเมืองสุรินทร์ครับห่างกัน2หมู่บ้าน3 กิโลครับนี่นะฮะปะนี้ก็จะพูดสวยครับผม ปะตำบลจอมพระนะฮะ และอีกปะหนึ่งก็จะเป็นปะยาง24 ชั่วโมงครับอันนั้นคือผิดปะเลยนะครับ <laughs> ห้ามเข้าไปเด็ดขาด คนละปะ ทีมงานนั้นผมภาพยนตร์D 952แล้วครับดีเจสมะให้ความสำราญวันนี้เนี่ยติดตั้งฮะ 11.30 ครับผม เนี่ยตอนนี้ก็ 12:30 1 ชั่วโมงผ่านไป เนี่ยฮะ วันนี้อากาศกำลังดีครับ แดดไม่ร้อนเท่าไหร่ ใจก็ไม่ร้อนนะใจก็เย็นตะเจะละโอนะฮะนี่ครับ ยกไปด้วยยิ้มไปด้วย มีแต่ทีมงานรูปหล่อ
จ่าบืนจ่าบืน
<laughs>
จ่าบืน จ่าบืนรอบบืน นะเทศขึ้นก็แล้วบ่ ไป
งานขาวดำครับงานศพครับผม ก็ฌาปนกิจศพวันนี้ครับผม บ้านเจ้าภาพก็อยู่ข้างๆวัดเนี่ยครับ อยู่ข้างวัด50 เมตรนะครับ ข้างรั้ววัดเลย เขตพื้นที่ตรงนี้คนเยอะครับผมนี่ฮะ คาดว่าสถานการณ์ฝนไม่น่าตกครับนี่ฮะเพราะว่าเป็นช่วงปลายฝนนะครับ ปลายฝนต้นหนาว เมื่อเช้าก็บรรยากาศเย็นสบายเลยครับลมหนาวมาเอื่อยๆ25 องศา นะครับ ภาคกลางวันก็ปกติครับไม่ร้อนเท่าไหร่ นะฮะ ด้านจอก็6 ชั้นครับจอ18 เมตร ดีเจเปะ นั่งร้าน6 ชั้นครับ13 เสา18 เมตรครับจอกลาง ที่เรามีครับผม ตู้เบ็ดเป็นตู้ผีเสื้อกระแทกลังครับ ลำโพง 21 นิ้ว 8.9 ริกเตอร์ครับ Power Amp ก็เป็น Master Design นะฮะ Power คุณภาพจาก Master Design ตู้เบ็ด4ชั้นครับผม6แถว6 4 24 24ใบเฉพาะเบ็ดนะครับ เสียงกลางอเมเจอร์นะครับฝั่งละ8ใบ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาครับ เต็มน้ำติดเต็มน้ำติด สุดยอด ตู้ขนาดกระจอครับเพราะจอกลางฮะ ถ้าเป็นจอใหญ่ก็ตู้จะเยื้องมาหน้าจอนิดหนึ่งครับตามขนาดความยาวของสาย นะฮะ ระยะฉายมันก็จะห่างขึ้นถ้าตู้ใหญ่แต่ตู้จอใหญ่ครับ
ยอดยอด ยอด
เมียนเป๊ปซี่ติดแน่นอนเลย ดังตึงไหมเสียงจะดังตึงไหมมาลุ้นกัน อี ไม่ดังตึงดังแปะสูตรแปะสูตรแปะจุสแปะจุส โอ้เห็นโคกแล้วเรากินโคกดีกว่าเห็นเป๊ปซี่แล้ว <laughs> ยาเส้นตราคุดทองนะครับเครื่องฉายจากเอฟสันนะครับ รุ่งทางซิ่งซาวาโมนะครับผม อ๋อต้นตะเจี๊ยตา เดี๋ยวรอตะเจี๊ยก่อน 8.9 ริกเตอร์ครับมาสเตอร์ดีไซน์ ในด้านขุมพลังนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมครับ ภาคไลฟ์สดนะครับฝั่ง YouTube นะครับนันทวัน ภาพยนตร์นะฮะ ดีเจซาบะ ระบบลากระบบถูอย่างเดียวครับตู้ลำโพง ตู้ทำเองครับ <laughs> ไม้อัด20 มิลนะไม้อัดแท้ตราภูเขาครับ อึดถึกทน หนักใช้ได้เลยครับ แต่ละใบเนี่ยครับ ยกสองคนกัดฟันแล้วเนี่ย สามคนสบายหน่อย ไม่มีเครนครับหน่วยนี้ ใช้คนนะครับผม ใช้แรงงานคนอย่างเดียว ในการยกนะฮะ และต้นรีบ และเรียงนะฮะ ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมครับผม ทาง YouTube นะครับผม บ้านปะตำบลจอมพระอำเภอจอมพระสุรินทร์วันนี้ครับผม3 ตุลาคม วันพฤหัสบดีเนี่ย นันทวัน ภาพยนตร์ D 952 ล้อดีเจสปะครับผมวันนี้ ในงานขาวดำครับ นะฮะ โอ้ด้านจอขึ้นธงแล้วครับจอเร็วมากเลย1 ชั่วโมงพอดี บรรยากาศวันนี้ฟ้าค่อนข้างจะเปิดครับผมบรรยากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ครับแดดกำลังสบายเย็นสบายลมก็ตะวันออกเฉียงเหนือครับเป็นลมหนาวแล้วครับนี่ช่วงนี้เป็นลมหนาวแล้วครับ ลมมาจากทางประเทศจีนนะครับ มาจากทะเลจีนใต้แล้ว ครับโอเคครับผม เล็กๆน้อยๆเอามาให้ชมกันครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับวันนี้นะบ้านเจ้าภาพก็ กำลังจะเคลื่อนศพนะครับ ออกมาปาฌาปนกิจในวัดนะฮะ ซึ่งบ้านเจ้าภาพก็จะอยู่ตรงข้างๆเนี่ยครับ จอ6 ชั้นเนี่ย